เอาละค่ะ เราเริ่มต้นแกะกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่ได้มาก็ยังไม่ได้แกะเนาะอ่ะแกะก่อน นี่เขาจะมีพลาสติกมาให้แบบนี้ โอเค โอเค จากนั้นลองดูค่ะ อ่ะฮะ อืมกลิ่นหอมกลิ่นหอม อ่ะ เริ่มล้างหน้าก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะลิซซี่รีวิววันนี้ไม่ได้มารีวิวท่องเที่ยวแต่ได้โฟมล้างหน้ามา ก็เลยอยากลองสาธิตการล้างหน้าแบบถูกวิธี นี่ ดูเลยนะคะ วิธีการล้างหน้าแล้วกะละมังดิฉันก็คือกะละมังทำกับข้าวนั่นเองอ่ะถูเข้าไปเลยค่ะ ถูเข้าไปได้มาก็ถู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 ไปเลยนะคะ ของเขาดีจะถูยังไงก็สะอาดอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมล้างที่คอด้วยนะคะอู้ตายแล้วขออภัยในหน้าตาที่แบบโอ้ยเบลอมากค่ะทุกคน แล้วก็ล้างน้ำออกไปเลยจ้า นี่ สดใสสดชื่นนะจ๊ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหน้าเราเด้งแล้วก็แบบสะอาดมากๆเลยนะคะ เหมาะมากกับคนที่เป็นสิวเยอะๆอย่างเรานะ ทีนี้